ทำ วันนี้นะครับ RZIM ครบ 3,000 subscribe แล้วนะครับ เย้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RZIM Channel นะครับ อยู่กับพี่ท็อปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ดีใจมากๆเลยนะครับ กว่าที่จะมาถึง 3,000 subscribe นะครับใน YouTube นะครับ โอ้ใช้เวลานานมากๆนะครับ น้องๆหลายคนเนี่ย 3,000 เนี่ยอาจจะใช้เวลาแค่ 1 วัน 1 สัปดาห์ 1 เดือนนะครับผม บางคนนี่อาจจะ 1 ปีนะครับ แต่พี่ท็อปนี่โอ้โหใช้เวลานานหลายปีมากๆนะครับ กว่าจะมาถึง 3,000 subscribe ได้นะครับผม โอ้ยดีใจจนพูดแบบพูดผิดพูดถูกเลยนะครับผม วันนี้นะครับก็เลยตั้งใจนะครับมาแจกเสื้อเลยนะครับ แจกเสื้อเลยนะครับ เสื้อ RZIM นะครับนี่โลโก้ด้านหลังก็นี่สกรีนคำว่า RZIM นะครับผมด้านหน้าก็สามารถใส่ไปได้ทุกงานนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นงานการ์ดนะครับผมกติกาง่ายๆนะครับ อยู่ใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ มันจะมีลิงก์Google Form นะครับผมให้น้องๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ เข้าไปกดตอบคำถามนะครับ จะมีคำถามเกี่ยวกับช่อง RZIM นะครับผม แล้วก็ พอตอบเสร็จมันก็จะรวบรวมคะแนนนะครับ ใครที่ทำคะแนนได้สูงสุดก็จะได้รับเสื้อไปเลยนะครับ ได้รับเสื้อไปเลยแฮนเท่ไหมล่ะ เสื้อตัวนี้นะครับ ใส่แล้วหล่อเท่เลยนะครับ ใส่แล้วหล่อเท่หล่อเท่ e-sport นะครับ นี่เหมือนเสื้อ e-sport ไหมเท่ไหม โอ้โห ว้าวว้าว น่ะเนี่ยสีแดงแรงฤทธิ์นะฮะแดงดำแดงดำนะครับ มีโลโก้อาเจ้าปลาหมึกอยู่ตรงหัวใจนะครับผม ซึ่งขอย้ำนะครับ 1 คนนะครับ1 user 1 ID นะครับ สามารถตอบคำถามได้คนละ 1 รอบเท่านั้นนะครับ ห้ามเอา ID ผีมาแบบตอบมั่วๆนะครับนะเพื่อเพิ่มโอกาสนะครับ 1 คนถ้าจับได้นี่ตัดสิทธิ์ทันทีเลยนะครับผม ขอความร่วมมือนะครับ1 Account นะครับตอบคำถามได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับผมโอเคนะฮะ ก็ที่ผ่านมานะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ยังติดตามยังอยู่ให้กำลังใจกันเสมอนะครับ แม้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปนะฮะตอนนี้ก็มีเจ้าตัวน้อยนะครับ เจ้าตัวน้อยก็ได้ 4 เดือนแล้วนะครับ ลูกพี่ท็อปเองนะครับ น้องฮารุนะครับผมก็ นะ ฮะก็เลี้ยงลูกก็ มีเวลาตัวแทบจะติดกันนะครับผม เลี้ยงลูกเรียกได้ว่าเป็นพ่อบ้านนะครับพ่อบ้าน full time เลยนะครับ เลี้ยงลูกแบบ full time เลย ก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาได้เห็นพี่ท็อปในคลิปบน YouTube เท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวน่าจะมีเวลาเพิ่มขึ้นนะครับ น่าจะมีเวลาเพิ่มขึ้นถ้าอะไรมันลงตัวมากขึ้นนะครับผม โอเค ก็ จบคลิปนี้แล้วก็รีบไปตอบคำถามกันนะครับ แต่ว่าอย่ารีบจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นอาจจะตอบผิดได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนกับเสื้อตัวนี้นะฮะเดี๋ยวถอดรีวิวให้ดูเลย